ย้อนรอยคดีสะเทือนขวัญ ในประวัติศาสตร์ไทย ตำนานรักนวลฉวี นวลฉวีเพชรลุ่ง เกิดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2475 ที่ตำบลเชียงงา อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ครอบครัวของเธอมีฐานะที่มั่นคงพอสมควร มีที่นาให้คนอื่นเช่า แม้จะมีลูก10 คน แต่ลูกๆทุกคนได้รับการศึกษาขั้นดี และลูกๆทุกคนมีการงานเป็นที่นับหน้าถือตาด้วย นวลฉวีเป็นผู้หญิงรูปร่างบางตัวเล็ก หน้าตาพอใช้ได้ แต่เธอมีเสน่ห์ร่าเริง มีชีวิตชีวา และเป็นคนเก่ง หัวดี เธอสามารถสอบเข้าเรียนที่โรงเรียนพยาบาลที่ศิริราชพยาบาล และจบการศึกษาในปีพ.ศ. 2597 จากนั้นออกไปทำงานที่โรงพยาบาลภูมิพล ประมาณปีเศษก็ออกเพราะมีเรื่องกับคนในโรงพยาบาล จึงย้ายมาเป็นนางพยาบาลที่เมืองบ้านหมี่ประมาณ1 ปี จากนั้นก็ทำงานในสถานพยาบาลยาสูบ ปีพ.ศ. 2501 โดยอาศัยอยู่พักในโรงพยาบาลยาสูบ และในช่วงปีพ.ศ. 2501 นวลฉวีได้เดินทางท่องเที่ยวทางเหนือกับเพื่อนชื่อโมทนี ก็ได้พบรักกับคุณหมออธิป สุยานเศรษฐกร และคุณหมออธิปนี่แหละ คือคนที่เปลี่ยนชีวิตของนวลฉวีให้อยู่ในรูปตำนาน หมออธิป สุชาญเศรษฐกร เกิดและโตในกรุงเทพ เป็นลูกคนสุดท้องในจำนวนลูก5 คนของครอบครัว พ่อแม่เป็นข้าราชการในกระทรวงพาณิชย์ อดีตเคยเป็นคน จังหวัดฉะเชิงเทราหมออธิปเป็นหนุ่มที่หน้าตาค่อนข้างดี ใจเย็นและฉลาดเฉลียว และสามารถศึกษาชั้นเตรียมวิทยาศาสตร์จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย จนจบปีการศึกษาพ.ศ. 2494 ในช่วงเวลาว่างหมออธิปจะไปทำงานที่อู่รถใกล้บ้านเพื่อเก็บเงินซื้อหนังสือเรียนและค่าขนม ในปีพ.ศ. 2500 หมออธิปจบการศึกษาแพทยศาสตร์จากศิริราชพยาบาล ได้รับหมายเกณฑ์เข้าประจำการสำรองราชการกรมกำลังสำรองพลทหารอากาศ ได้รับตำแหน่งว่าที่เรืออากาศโท รับราชการเป็นแพทย์ในโรงพยาบาลรถไฟในปีพ.ศ. 2501 ต่อมาหมออธิปย้ายไปเป็นแพทย์รถไฟ หัวหน้าเขต 4 จังหวัดลำปาง และนั่นทำให้เขาและนวลฉวีได้พบกัน ด้วยความเปล่าเปลี่ยวของหนุ่มเมืองที่ต้องห่างไกลความเจริญมาอยู่ท่ามกลางความเงียบสงบแห่งบ้านป่า เมื่อมีโอกาสได้ความใกล้ชิดกับหญิงสาวที่มีเสน่ห์และรู้จักเอาใจอย่างนวลฉวี ทำให้หมออธิปมีความสุขและมีชีวิตชีวามากขึ้น ความรักใคร่ที่ค่อยๆก่อเกิดชั่วระยะเวลาไม่นานที่ได้อยู่ด้วยกันนี้สองหนุ่มสาวก็ผูกจิตปฏิสัมพันธ์และต่างรู้ว่าอีกฝ่ายก็มีใจให้เช่นกัน หมออธิปรับหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์พาหญิงสาวทั้งสองเที่ยวในเมืองลำปางประมาณ 3-4 วัน หลังจากนั้นนวลชวีกับเพื่อนก็แยกย้ายกับคุณหมอ เพื่อเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ต่อ ทิ้งแห่งความหลังอันหวานชื่นที่นครลำปาง ดินแดนแห่งการคร่ำครวญหวนหาของนวลชวี เธอพบชายหนุ่มในดวงใจเข้าแล้ว ต่อมานวลชวีส่งจดหมายจากกรุงเทพไปให้หมออธิปที่นครลำปางเป็นระยะระยะ จนกระทั่งผ่านไป6 เดือนหมออธิปย้ายกลับมาโรงพยาบาลดังเดิม ทำการติดต่อนวลชวีโดยใช้สื่อทางจดหมาย และส่งอย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะ ความรักทั้งสองเริ่มแน่นแฟ้นจนกลายเป็นสามีภรรยาโดยพฤตินัย โดยใช้บังกะโลและโรงแรมเป็นเรือนหอชั่วคราว ความรักของคนทั้งสองดำเนินไปอย่างหวานชื่น โดยต่างฝ่ายต่างปิดบังอำพรางธาตุแท้ของตนเอง ในช่วงเดือนกุมภาถึงเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2501 นวลชวีล้มป่วยโดยพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลยาสูบเป็นเวลา1 เดือน หมออธิปได้ไปเยี่ยมนวลชวีหลายครั้ง อาการของเธอบ่งบอกว่าตกเลือดมาก แต่เธอไม่บอกใครว่าเธอป่วยเป็นโรคอะไร แต่ดูจากอาการ หมออธิปรู้ทันทีว่าเธอคงแท้งลูก ชีวิตของหมออธิปเริ่มยุ่งเหยิงขึ้น เนื่องจากมีผู้หญิงเข้ามาในหัวใจของหมอคือนางสาวสมบูรณ์ สืบสมาน นักศึกษาสาวแห่งมหาวิทยาลัยเทคนิคทุ่งมหาเมฆ ที่เป็นเพื่อนรักในวัยเด็กของหมออธิป เธอสวยตรงใจเขาเหลือเกิน ต่อมาหมออธิปสอบชิงทุนฮุมโบลได้เรียนต่อที่ประเทศเยอรมันและเนื่องจากโรงพยาบาลรถไฟจะมีแผนกใหม่หลังจากที่หมออธิปกลับจากเยอรมันเขาก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าแผนกตาที่นั่นทันที ในเดือนมกราคมปีพ.ศ. 2502 ทางการรถไฟส่งหมออธิปไปฝึกงานโรคหูตาจมูกที่โรงพยาบาลศิริราชเป็นเวลา6 เดือน ตอนเย็นหลังเลิกงานก็ไปเรียนเยอรมันที่เลขาทูตทำให้เวลาที่หมอได้เจอนวลชวียิ่งหดหายไปทางด้านนวลชวีเริ่มระแคะระคายความรักของหมออธิป ด้วยความหึงหวงหมออธิปมาก เธอใช้วิธีต่างๆเพื่อจับหมออธิปให้อยู่หมัด ไม่ว่านั่งเฝ้าหมอในที่ทำงาน ตามทุกหนทุกแห่งเหมือนเงาตามตัว แทนที่หมออธิปจะรักเธอมากขึ้นกลับเพิ่มความรำคาญให้แก่หมออธิปมากขึ้น วันที่ 11 มีนาคม ปีพ.ศ. 2502 หมออธิปได้จดทะเบียนสมรสกับนวลชวีเพชรรุ่งที่อำเภอยานนาวา หมออธิปกล่าวถึงวันนั้นว่าที่จริงผมไม่อยากจดทะเบียนสมรสกับเธอหรอกเพราะอะไรเหรอ มันก็พูดยาก หลายเรื่องบอกไม่ถูก คือเขาชอบตามผมทุกวัน ทุกคืนงานการเขาก็ไม่ทำมานั่งเฝ้าผมรำคาญสุดผมรำคาญสุดๆผมไม่อยากจะจดหรอกแต่จดก็จด มันอยากให้จดก็จดไป จะได้ตัดปัญหาสักทีแต่อย่างไรก็ตามวันที่ 17 มีนาคม ปีพ.ศ. 2502 หมออธิปได้จดทะเบียนสมรสกับนางสาวสมบูรณ์สืบสมานที่อำเภอพระเนตรในเวลาไล่เลี่ยกันกับที่จดทะเบียนกับนวลฉวี สมรสซ้อน แต่กระนั้นนวลฉวีและสมบูรณ์ก็มีเรื่องละหองละแหงกัน นับตั้งแต่จดทะเบียนกับหมออธิป ถึง 7 ครั้ง เคยทะเลาะกันที่โรงพยาบาลที่หมออธิปทำงานอยู่ จนหมออธิปเคยขอผู้หลักผู้ใหญ่ออกคำสั่งห้ามไม่ให้ผู้หญิงสองคนนี้เข้ามาภายในโรงพยาบาลอย่างเด็ดขาด แม้ว่านวลฉวีจะจดทะเบียนสมรสแต่เธอยังไม่ได้แต่งงานกับหมออธิปสักทีแถมหมอก็ไม่ได้เอาใจใส่ตนเหมือนครั้งก่อนๆเธอต้องการแต่งงานกับเขา เธอต้องหาวิธีต่างๆเพื่อให้หมออธิปยอมเธอให้ได้ และนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่นวลฉวีได้ตัดสินใจ ผิดมหันต์ พฤษภาคมปีพ.ศ. 2502 นวลฉวีบอกกับครอบครัวเธอและหมออธิปว่าจะแต่งงานกัน ครอบครัวเลยเชิญญาติให้หมออธิปมาทานข้าวเย็นด้วยกันเพื่อคุยเรื่องแต่งงาน แต่หมออธิปไม่รู้เรื่องหมออธิปบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องใดๆทั้งสิ้น นวลฉวีคิดไปเอง วันที่ 4 มิถุนายนปีพ.ศ. 2502 พ่อและนวลฉวีมาพบกันที่กรุงเทพนวลฉวีบอกกับพ่อของเธอว่าได้เสียกับหมออธิปแล้ว ตอนมาทำงานที่โรงพยาบาลรถไฟหมออธิปรู้ข่าวเลยบอกจะเลี้ยงดูนวลฉวีให้แต่เรื่องก็เงียบหายไป วันที่ 5 มิถุนายนปีพ.ศ. 2502 นวลฉวีพบหมออธิปอยู่กับผู้หญิงในโรงพยาบาลรถไฟ ทำให้เกิดทะเลาะวิวาทกันขึ้นอย่างหนัก ช่วงวันที่ 11 หรือ 12 มิถุนายนปีพ.ศ. 2502 นวลฉวีบอกกับพี่เขยว่าจะย้ายไปอยู่กับหมออธิป และได้เตรียมย้ายข้าวของแล้ว ส่วนหมออธิปรู้เรื่องนี้หรือเปล่าไม่รู้สิเขาคงไม่รู้มั้ง วันที่ 13 มิถุนายนปีพ.ศ. 2502 นวลฉวีถูกไล่ออกจากครอบครัวหมออธิป ซึ่งตอนนั้นหมออธิปไม่อยู่บ้าน มันน่าไล่จริงๆเพราะเธอมารอหมออธิปตั้งแต่เช้าจนถึงตีหนึ่งไม่ยอมกลับบ้าน พอหมออธิปกลับมาบ้านก็โดนครอบครัวด่าว่าอีกว่าเมียแกคนบ้าหรือเปล่าเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนั้นนวลฉวีได้ระบายเรื่องทั้งหมดลงในสมุดบันทึกซึ่งภายหลังสมุดนี้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ให้สืบหาตัวฆาตกรที่ก่อคดีฆ่าเธอได้ ปัจจุบันหลักฐานนี้อยู่ในการดูแลของห้องพิพิธภัณฑ์นิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลศิริราชเคียงข้างกับร่างนิ่งสงบของฆาตกรใจโหดเหี้ยมซีอุย ในวันที่ 13 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2502 เวลา 11:30 น.นวลฉวีเข้ามาในโรงพยาบาลและเดินดุ่มๆไปหาคุณหมอทิพย์ เหตุการณ์ครั้งนั้นได้ถูกบันทึกไว้ในสมุดบันทึกดังนี้ ดิฉันพบนายอธิปสามีฉันที่โรงพยาบาลรถไฟ จากนั้นก็คุยเรื่องปัญหาชีวิต และเราทั้งสองคน หมออธิปเริ่มระงับอารมณ์ไม่อยู่ ผมต้องทำงานนะ มากวนผมอยู่ได้ ว่าแล้วหมอก็ กำหมัดต่อยไปที่ใบหน้านวลฉวีอย่างจังๆนวลฉวีกรีดร้อง ช่วยด้วยหมอรังแกผู้หญิง หมอจะฆ่าเมียช่วยด้วยหมอจะฆ่าเมีย จนหมอทิพย์ต้องเข้ามาปลอบและพาเธอไปห้องพักคนไข้พร้อมสายตา คนเกือบทั้งโรงพยาบาลที่มองไปที่คนทั้งสอง วันที่ 14 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2502 หมออธิปตกลงเงื่อนไข นวลฉวีว่าให้ปลองดองกันเพราะเป็นสามีภรรยากันแล้วเรื่องเลยจบลงที่การบันทึกประจำวัน วันที่ 15 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2502 บาดแผลที่หมอทิพย์ชกต่อยหน้านวลฉวีลุกลาม และบาดเจ็บปวดมากแต่นวลฉวีขอตำรวจไม่เอาผิดหมออธิปเพิ่ม เพราะกลัวเขาเสียอนาคต เธอบันทึกเรื่องราวนี้ในสมุดบันทึกอย่างละเอียด ส่งผลให้นวลฉวีต้องเข้านอนรักษาตัวในโรงพยาบาลโดยนวลฉวีขอให้หมอทิพย์เป็นผู้รักษาเธอแต่กระนั้นหมอทิพย์ก็ไม่ได้มาหาเธอบ่อยมากนัก เรื่องนี้หมอทิพย์เดือดนานสุดถึงกับระบายเหตุการณ์ครั้งนี้ว่า อยากจะบ้าตาย ถูกมาบังคับให้นอนเฝ้าด้วยโอ้ย ผมต้องทำงานนะบางคืนก็เฝ้า ทั้งที่ทำงานอยู่ไปเฝ้านานก็ไม่ได้เดี๋ยวสมบูรณ์เข้าไปอาละวาดอีกเรื่องมันจะวุ่นวายกันไปใหญ่ วันที่ 17 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2502 พ่อของนวลฉวี มาเพื่อเอาเรื่องกับหมออธิป ช่วงนั้นหมออธิปดูแปลกๆไป ไม่สนใจเรื่องนี้มากนักเขาพูดสั้นๆแค่ว่าแล้วแต่ศาล นวลฉวีบันทึกเหตุการณ์นี้ลงสมุดบันทึกด้วยคำสาปแช่งถึงหมออธิป เชิญแกไปหาเมียใหม่ตามสบายแกเถอะ ฉันรู้นะว่าปีศาจในตัวแกจะแสดงบทบาทอย่างไรในอนาคตอันใกล้นี้ วันที่ 22 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2502 นวลฉวีทำหนังสือร้องเรียน ให้สารวัตรสืบสวนว่าหมออธิปไม่ทำตามทันบนที่เคยให้ไว้นอกจากนั้นยังทำทารุณกับเธออีกทำร้ายร่างกายเธอโดย ได้ดึงสะโพกไปกระแทกกับก๊อกน้ำและเลือดไหล ความเจ็บปวดสุดจะบรรยาย จึงอยากขอให้พิจารณาดำเนินคดีใหม่อีกครั้ง วันที่ 28 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2502 หมออธิปไปที่โรงพักเพื่อทำการสอบสวนเขาได้รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาตามที่ว่ามา วันที่ 30 สิงหาปีพ.ศ. 2502 หมออธิปได้รับโทรศัพท์จากนวลฉวีให้ไปหา นายธวัฒน์เพื่อนของเธอ และเป็นที่ปรึกษา คดีทำร้ายร่างกายของเธอด้วยในครั้งนี้หมออธิปไปตามที่นวลฉวีนัดหมายที่ทำการรถไฟ สถานกษัตริย์ศึก เวลา 10 นาฬิกานายธวัฒน์แนะนำให้หมอกับนวลฉวีคืนดีกัน หมออธิปรับปากและได้เขียนจดหมายใส่ซองปิดผนึกให้พลตำรวจเอกเจ้าของคดี ในใจความว่า เราจะคืนดีกันแล้ว และแล้ววันนั้นก็มาถึง วันที่ 1 กันยายน ปีพ.ศ. 2502 หมออธิปและนวลฉวีเข้าพบสารวัตรใหญ่ที่พญาไทขอให้ระงับคดีทำร้ายร่างกายก่อนที่จะนั่งรับประทานอาหารที่โรงหนังคิง ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับวันที่ 9 กันยายน ปีพ.ศ. 2502 นายธวัฒน์ไม่สบายจึงขอลางานไปเพื่อเยี่ยมนวลฉวี นวลฉวีชวนนายธนวัฒน์ไปวัดสามงามเพื่อเอายาไปถวายพระ และให้พระดูดวงให้ พระบอกนวลฉวีว่าตอนนี้ดวงชะตาจะไม่ดีแล้ว เวลา 20:30 น.หมออธิปเข้าพบนวลฉวีและนายธวัฒน์ พูดจาเรื่องเรือนหอของเขาสองคน เวลา 23 นาฬิกานายธวัฒน์ขอตัวกลับไปก่อน นางพยาบาลเรียกให้หมออธิปไปดูคนไข้ที่กำลังจะคลอดลูก หมออธิปช่วยคนไข้ อยู่นานจนถึงเที่ยงคืน จึงนำนวลฉวีกลับส่งโรงพยาบาลยาสูบเพราะนวลฉวี ลบเล้าจะกลับบ้าน จนกระทั่งนวลฉวีโทรศัพท์ถึงนายธนวัฒน์บอกว่าเมื่อคืนตอนที่หมออธิปส่งเธอกลับที่โรงพยาบาลยาสูบเราทะเลาะกัน รายละเอียดจะคุยให้ฟังตอนเย็นถ้าเลิกงานแล้วให้ไปพบที่โรงพยาบาลยาสูบ เย็นวันนั้นธนวัฒน์ติดธุระที่อื่นก่อนที่จะไปโรงพยาบาลยาสูบจวนเวลา 1 ทุ่มแต่ไม่พบนวลฉวีที่โรงพยาบาลรปภ.ที่โรงพยาบาลยาสูบบอกว่า เห็นเธอแต่งตัวออกไปข้างนอกนานแล้วนะ หลังจากนั้นนวลฉวีจากไปโดยไม่กลับมาอีก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อใครเป็นคนสังหารนวลฉวีกลับมาพบติดตามใน EP 2 พร้อมกันนะครับ ขออนุญาตแบ่งตอนนะครับเนื่องจากกลัวผู้อ่านเบื่อขอบคุณครับ หากท่านใดชื่นชอบกดไลค์กดแชร์และกด Follow ให้กับพวกเราด้วยนะครับเรายินดีจะนำบทความดีๆที่น่าสนใจมานำเสนอแก่ทุกๆท่านขอบพระคุณมากครับ